เพลี้ยนาสารจัดการแค่นี้ก็อยู่หมัด อาการใบเหลืองใบร่วงจากต้นก่อนเวลา จากเพลี้ยตัวนี้ค่ะ เพลี้ยนาสาร อันตรายจากเพลี้ยชนิดนี้ก็คือเขาดูดน้ำเลี้ยงจากใบพืช จนทำให้ใบเนี่ยเกิดอาการเหลือง นอกจากจะทำให้เกิดใบเหลืองแล้วเนี่ย การที่เกาะอยู่บนใบจำนวนมาก แสงก็จะส่องลงไปที่ใบไม่ถึง ใบก็จะเกิดอาการเป็นด่างๆดวงๆ สังเคราะห์แสงก็ไม่ได้ แล้วอาการขาดสารอาหารใบที่ไม่สมบูรณ์ก็ตามมาอีก ยิ่งไปกว่านั้นเพลี้ยชนิดนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยระบาดไวมาก แถมตัวเพลี้ยที่เห็นว่าเป็นตัวขาวๆแท่งยาวๆเนี่ย ตัวเขาเนี่ยจะมีเปลือกแข็งหุ้ม เปลือกของเขาก็จะทำให้กำจัดได้ยาก ระบาดลามเร็วและแถมกำจัดได้ยากแบบนี้ เป็นแป๊บเดียวเท่านั้นและลามเร็วทั้งต้น เพลี้ยตัวนี้ชอบเกาะอยู่ตามใบแก่ของทุเรียน ยิ่งถ้าเป็นช่วงเตรียมทำดอกทำผล และถ้าใบแก่ร่วงหมด อาการต้นก็จะโทรมเหมือนโรคลง รับรองไม่ติดผลแน่ๆ ที่เห็นว่าเขาทำลายได้ยากนั้น อย่าลืมว่าเขาน่ะมีระยะที่เป็นตัวอ่อน ระยะนี้ยังไม่สร้างเปลือกหุ้มตัว และระหว่างที่เป็นตัวอ่อน เขาจะเคลื่อนที่และก็ขยับตัวได้ แล้วก็จะหาที่เกาะอยู่ตามใบแก่ แล้วเมื่อหาได้ที่แล้วก็จะอยู่ตรงนั้นตลอด ช่วงที่เป็นตัวอ่อนนี่แหละค่ะ ช่วงสำคัญสามารถที่จะกำจัดได้ง่ายๆ คนที่ใช้ชีวภาพเชื้อราเมตาเรเซียม หรือว่าบิวเวอเรียก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องนี้ เพราะเชื้อราชนิดนี้กำจัดแมลงเพลี้ยได้ทุกชนิดโดยที่ไม่เกิดการดื้อยา และที่สำคัญกำจัดได้ตั้งแต่ระยะไข่ไปจนถึงตัวเต็มวัย แต่บอกก่อนว่าใช้เพื่อที่จะป้องกันไม่ใช่ระบาดแล้วค่อยตามแก้ และถ้าระบาดหนักแล้วเนี่ยแม้แต่เคมีก็เอาไม่อยู่ นู่นแหละต้องรอให้ใบหมดสารอาหารแล้วให้ลวกให้หมด รอใบรอบถัดไปมานั่นแหละถึงจะเริ่มป้องกันอีกรอบได้ แต่เชื่อเถอะว่าการป้องกันไว้น่ะมีน้อยคนที่ทำ และส่วนมากมักจะมาตามแก้ปัญหาทีหลังแล้วก็มานั่งเครียด ส่วนวิธีการป้องกันก็ให้สำรวจดูแลที่แปลงบ่อยๆ สำรวจให้ละเอียดดูใบดูความสะอาดของใบ สังเกตให้ละเอียดถ้ามีการเข้าทำลายของเพลี้ยนาสาร อย่าปล่อยไว้นาน เพราะถ้าเกิดว่าทิ้งไว้นานเขาก็จะระบาดเต็มต้น แล้วก็จะทำให้ต้นทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่ใช้เคมีขอบอกก่อนเลยว่า ที่ถามกันเข้ามาว่าใช้ยาตัวไหนดี ตัวไหนเอาอยู่หรือว่าใช้ยี่ห้อไหนดีปาจะบอกว่าทั้งชีวภาพและเคมีดีทุกตัว แต่ไม่ต้องบอกยี่ห้อเพราะว่าไม่ได้ขาย สารเคมีทุกตัวใช้ดีเมื่อไม่มีการดื้อยา ที่มีการดื้อหรือว่าใช้ไม่ได้ผลนั้น นั่นก็เพราะว่ามีการใช้ซ้ำ ตัวยาชนิดเดิมแต่เพิ่มเติมคือการเปลี่ยนแค่ยี่ห้อ สารเคมีชนิดเดิมตัวเดิมแต่แค่เปลี่ยนแค่แพ็กเกจแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าเปลี่ยนตัวยา จะเปลี่ยนตัวยาจริงๆ ดูรายชื่อบนโพสต์วิดีโอที่ปาตั้งไว้ รอบที่แล้วใช้ตัวไหนหรือว่ากลุ่มไหนไป รอบถัดไปใช้ตัวใหม่ เปลี่ยนกลุ่มใหม่ แบบนี้ถึงจะเรียกว่ามีการเปลี่ยนตัวยา หวังว่าข้อมูลที่นำมาเล่านำมาแชร์จะเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจ SurrisshaLife เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารดี ๆ ในครั้งถัดไป ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุก ๆ ด้านนะคะ